สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ High Story รายการที่จะนำเสนอเรื่องราว History หรือประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่กรุงโตเกียว ช่วงปลายทศวรรษ พันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงต้นทศวรรษ พันเก้าร้อยหกสิบ ผ่านภาพยนตร์ Always Sunset on Third Street ถนนสายนี้หัวใจไม่เคยลืม ภาพยนตร์ไตรภาคที่โลดแล่นบนจอเงินในช่วงปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบสอง บอกเล่าชีวิตของผู้คนในชุมชนเล็กๆ บนถนนสายที่ สาม หรือซันจูเมะ ซึ่งสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมของญี่ปุ่นที่กำลังฟื้นตัวจากสงครามโลกครั้งที่สองครับในช่วงเวลาระหว่างปีคริสต์ศักราช พันเก้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี พันเก้าร้อยหกสิบสี่ ญี่ปุ่นก้าวผ่านเหตุการณ์สำคัญมากมายทั้งด้านสังคม ศิลปะ วัฒนธรรม นวัตกรรม และวิถีชีวิตที่ถูกสอดแทรกอยู่ในฉากหลังของภาพยนตร์ทั้งสามภาคอย่างกลมกลืน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี พันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ซึ่งเป็นปีที่รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศว่ายุคหลังสงครามสิ้นสุดลงแล้ว และประเทศกำลังก้าวสู่ช่วงเศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว ในย่าน
Shiba.
ใจกลางกรุงโตเกียว หอส่งสัญญาณโทรทัศน์แห่งใหม่ โตเกียวทาวเวอร์ กำลังจะสร้างเสร็จและกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคฟื้นฟูหลังสงครามของญี่ปุ่น หอคอยเหล็กสูง สามร้อยสามสิบสาม เมตรแห่งนี้สร้างเสร็จในปี พันเก้าร้อยห้าสิบแปด และเมื่อสร้างเสร็จใหม่ๆ หอสูงส่งสัญญาณแห่งนี้ก็สูงกว่าหอไอเฟลที่ปารีสถึงราว สิบสาม เมตร การก่อสร้างใช้แรงงานคนกว่า สองแสนสองหมื่น คนแล้วเสร็จภายในเวลาเพียงปีครึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นงานมหกรรมก่อสร้างอันยิ่งใหญ่ของยุคนั้น โดยอาศัยแรงงานคนเป็นหลักร่วมกับเครื่องจักรเพียงเล็กน้อย โตเกียวทาวเวอร์จึงกลายเป็นทั้งหมุดหมายปลายทางสถาปัตยกรรมและความภาคภูมิใจของชาติ ที่เพิ่งก้าวพ้นความยากลำบากหลังสงครามมาได้ไม่นาน ประชาชนคนญี่ปุ่นในยุคนั้นต่างตื่นเต้นกับสัญลักษณ์ใหม่ของเมืองหลวง ยิ่งเมื่อถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมปี พันเก้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงที่โครงสร้างยอดเสาสูง เก้าสิบ เมตร ถูกยกติดตั้งจนหอคอยเสร็จสมบูรณ์ ความสูงเต็มที่ สามร้อยสามสิบสาม เมตรของโตเกียวทาวเวอร์ก็ปรากฏต่อสายตาชาวโลกอย่างเป็นทางการ บรรยากาศในหนังภาคแรกก็ถ่ายทอดความตื่นตาตื่นใจนี้ผ่านสายตาของตัวละคร เด็กชายอิปเปคอยเฝ้ามองหอคอยที่สูงขึ้นทุกวันจากละแวกบ้าน ในขณะที่มุตสึโกะเด็กสาวผู้เดินทางจากบ้านนอกเข้ามาทำงานที่อู่ซ่อมรถเล็กๆของครอบครัวซูซูกิก็ได้เห็นโตเกียวทาวเวอร์ตระหง่านเป็นฉากหลังของชีวิตใหม่ของเธอในเมืองใหญ่
นั่นน่ะหอโตเกียว ถ้าสร้างเสร็จจะสูงที่สุดในโลก
การที่มุตสึโกะจากต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในโตเกียว สะท้อนภาพการย้ายถิ่นฐานของวัยหนุ่มสาวยุคหลังสงคราม ซึ่งหลั่งไหลเข้าสู่เมืองหลวงเพื่อหาโอกาสในช่วงเศรษฐกิจบูมตอนปลายยุคโชวะ สังคมเมืองโตเกียวในปี พันเก้ ก้าร้อยห้าสิบแปด ยังคงมีบรรยากาศแบบชุมชนเล็กๆ ผู้คนรู้จักมักคุ้น และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ดังที่เห็นได้จากครอบครัวซูซูกิและเพื่อนบ้าน บนถนนสายที่สามที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความหวัง ตลอดปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ญี่ปุ่นมีพัฒนาการสำคัญหลายด้านนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคม โตเกียวก็เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่สาม ซึ่งนับเป็นมหกรรมกีฬานานาชาติครั้งใหญ่ครั้งแรกของญี่ปุ่นหลังสงคราม ญี่ปุ่นสามารถคว้าเหรียญรางวัลเป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขันครั้งนั้นครับ สร้างความภาคภูมิใจและส่งสัญญาณว่าประเทศได้หวนคืนสู่เวทีเอเชียอีกครั้ง ในด้านวัฒนธรรมร่วมสมัย วรรณกรรมและงานเขียนของญี่ปุ่นก็เริ่มเป็นที่จับตามองครับ นักเขียนรุ่นใหม่อย่างเคนซาบุโระโอเอะชนะรางวัลอาคุตางาวะในปีเดียวกัน จากผลงานที่สะท้อนบาดแผลสงคราม และเสียงของคนหนุ่มสาวยุคหลังสงคราม กระแสศิลปะและบันเทิงก็เติบโตควบคู่กัน ในหนังเราจะเห็นตัวละครชางาวะ นักเขียนไส้แห้งที่ขายของเล่นเล็กๆน้อยๆเลี้ยงชีพ เขาฝันอยากมีชื่อเสียงแบบนักเขียนดังในยุคนั้น และพยายามเขียนนวนิยายวิทยาศาสตร์เพื่อตีพิมพ์ลงนิตยสาร ซึ่งสะท้อนบรรยากาศวงการบันเทิงแนว Pulp Fiction และนิยายวิทยาศาสตร์ที่เริ่มเป็นที่นิยมในช่วงปลายยุค ห้าสิบ นอกจากนี้ ภาพยนตร์แนวสัตว์ประหลาดก็ถือกำเนิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน ก็คือก็อดซิลล่านั่นเองครับ ที่ออกฉายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ และยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนใน Always ภาค สอง ฉากเปิดเรื่องสุดเซอร์ไพรส์กับการปรากฏตัวของก็อดซิลล่าโจมตีกรุงโตเกียว เป็นการคารวะตำนานวัฒนธรรมป๊อปยุคโชวะ และเป็นสัญลักษณ์ความหวาดหวั่นต่อสงครามนิวเคลียร์ครับ เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ โตเกียวทาวเวอร์ก็พร้อมเปิดใช้งานในค่ำคืนวันคริสต์มาสอีฟ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ประชาชนหลายพันคนหลั่งไหลมาที่สถานีรถไฟฮามามัตสึโจ เพื่อเดินเท้าต่อไปยังบริเวณหอคอยที่เปิดไฟสว่างไสวต้อนรับผู้มาเยือนเป็นครั้งแรก หอคอยนี้นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสาธารณะแห่งแรกของญี่ปุ่นในยุคหลังสงครามที่ดึงดูดมหาชนได้อย่างมหาศาล แม้จะไม่มีเครื่องเล่นหวาดเสียวหรือมาสคอตน่ารักเหมือนสวนสนุกแต่การได้ชมวิวกรุงโตเกียวมุมสูง ถือเป็นประสบการณ์พิเศษยิ่งสำหรับชาวเมืองในยุคนั้น ผู้คนขึ้นลิฟต์ไปยังจุดชมวิวของโตเกียวทาวเวอร์ เพื่อมองเห็นแสงสีของเมืองใหญ่ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เบื้องล่างคือบ้านเรือนและตึกอาคารที่ค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นหลังสงคราม เมื่อก้าวเข้าสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ญี่ปุ่นยังคงเดินหน้าด้วยแรงส่งของเศรษฐกิจและขวัญกำลังใจจากปีก่อน หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญระดับชาติปีนั้น คือพิธีอภิเษกสมรสของมกุฎราชกุมารอากิฮิโตะกับหม่อมราชวงศ์มิชิโกะโชดะ เมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า งานเสกสมรสครั้งประวัติศาสตร์นี้ ไม่เพียงเป็นการที่องค์รัชทายาทอภิเษกกับสามัญชนเป็นครั้งแรก แต่ยังเป็นพิธีราชวงศ์ครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ทั่วประเทศด้วยครับ ผู้คนราว สิบห้า ล้านคนเฝ้าชมภาพขบวนเสด็จผ่านจอโทรทัศน์ขาวดำด้วยความปลื้มปิติ ซึ่งนับเป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงการแพร่หลายของสื่อโทรทัศน์ในสังคมญี่ปุ่นยุคใหม่นี้อย่างชัดเจน ใครที่ไม่มีโทรทัศน์ก็ไปรวมตัวกันที่บ้านของเพื่อนบ้าน หรือร้านค้าซึ่งมีโทรทัศน์เครื่องหนึ่งเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์ครั้งนี้บรรยากาศแบบนี้เองที่มีเค้าโครงปรากฏในหนังอเวเราจะเห็นว่าครอบครัวซูซูกิมีโทรทัศน์เครื่องเล็กๆไว้ที่บ้านและเพื่อนบ้านมักมามุงดูรายการโทรทัศน์กันแม้เนื้อหาในหนังจะไม่ได้กล่าวถึงพิธีเสกสมรสโดยตรงแต่เหตุการณ์จริงนี้คือช่วงเวลาที่ชาวญี่ปุ่นพร้อมใจนั่งหน้าจอทีวีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สื่อของประเทศในขณะเดียวกันนะครับนวัตกรรมเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโฉมการเดินทางของชาวญี่ปุ่นก็กำลังเริ่มต้นขึ้นในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐสภาญี่ปุ่นอนุมัติโครงการสร้างทางรถไฟความเร็วสูงสายโตไคโดหรือชินกันเซ็นเพื่อเชื่อมโตเกียวโอซาก้าและมีพิธีเริ่มงานก่อสร้างอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองครับโครงการรถไฟหัวกระสุนนี้วางเป้าจะแล้วเสร็จภายใน ห้า ปี เพื่อทันใช้งานรับโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ การเริ่มต้นขุดอุโมงค์และวางรางรถไฟชินกันเซ็นในปีนั้นจึงถือเป็นนวัตกรรมยิ่งใหญ่ด้านคมนาคมของญี่ปุ่นที่ปลุกความหวังเรื่องความทันสมัยและความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางระหว่างเมืองให้เป็นจริงในเวลาอันใกล้นอกจากชินกันเซ็นแล้วรัฐบาลกรุงโตเกียวยังเริ่มแผนการสร้างทางด่วนยกระดับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อแก้ปัญหาจราจรและเตรียมพร้อมเมืองสำหรับการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก โดยช่วงแรกของทางด่วนมหานครโตเกียวเปิดใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และค่อยๆขยายเชื่อมสนามบินฮาเนดะและย่านใจกลางเมืองภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของประเทศญี่ปุ่นที่จะประกาศศักดาความศิวิไลซ์ต่อสายตาชาวโลกในการเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกและแล้วในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ความฝันที่จะจัดมหกรรมกีฬาระดับโลกในญี่ปุ่นก็เป็นจริงครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ณ กรุงมิวนิก คณะกรรมาธิการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี มีมติเลือกกรุงโตเกียวให้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเป็นเอกฉันท์ข่าวนี้สร้างความปลาบปลื้มไปทั่วประเทศ ญี่ปุ่นจะได้เป็นชาติแรกในเอเชียที่ได้จัดกีฬาโอลิมปิก ความหวังและแรงบันดาลใจหลั่งไหลสู่คนทุกชนชั้น ภาพยนตร์อเวภาคสองได้สอดแทรกบรรยากาศแห่งความฝันนี้ผ่านความตั้งใจของเรียวโนสุเกะ ชางาวะที่มุ่งมั่นเขียนเรื่องสั้นเพื่อชิงรางวัลวรรณกรรมอาคุตางาวะหวังสร้างชื่อเสียงและหาเงินสร้างชีวิตที่มั่นคงให้ตนเองกับบุตรบุญธรรมในเชิงสัญลักษณ์ก็เพื่อพิสูจน์ตนเองต่อหน้าพ่อของเด็กที่ร่ำรวยกว่า
ฉันอ่านแล้ว ฉันร้องไห้ มันเป็นเรื่องที่ดี มันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะได้รางวัลนั้นหรือเปล่า พรสวรรค์ของคนคนนี้ ไม่ใช่สิ่งไร้ค่าที่นายจะมาตัดสินกันได้ง่ายๆทั้งที่ยังไม่ได้อ่านงานของเขา
ฉันก็ซื้อมาเล่มหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ฉันให้ยืมของฉันเอาไหมล่ะ
งั้นฉันก็อ่านแล้วนะฉันจะมา
อ่านแล้วตั้งสามรอบร้องไห้ทั้งสามรอบเลย
ความพยายามของชางาวะในการไล่ล่าความสำเร็จนี้สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคนญี่ปุ่นยุคดังกล่าวที่ต่างก็เร่งไขว่คว้าความใฝ่ฝันแบบโชวะท่ามกลางยุคที่ประเทศกำลังทะยานไปข้างหน้านอกจากความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีและกีฬาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ยังมีเหตุการณ์ทางวัฒนธรรมที่ทำให้คนญี่ปุ่นยิ้มได้ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า อากิโกะโคจิมะสาวงามตัวแทนประเทศญี่ปุ่นสามารถคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลหรือมิสยูนิเวิร์สในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จัดขึ้นที่ลองบีชประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเธอไม่เพียงเป็นสาวญี่ปุ่นคนแรกที่ได้ตำแหน่งนี้นะครับแต่ยังเป็นหญิงเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ชนะการประกวดนางงามจักรวาลอีกด้วยข่าวชัยชนะของโคจิมะกลายเป็นเรื่องฮือฮาที่สร้างความเชื่อมั่นและความยินดีให้คนญี่ปุ่นอย่างมากสะท้อนภาพลักษณ์ของผู้หญิงญี่ปุ่นยุคใหม่ที่ก้าวสู่เวทีโลกอย่างสง่างามในภาพยนตร์แม้จะไม่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์นี้โดยตรงแต่คาแรคเตอร์ของฮิโรมิหญิงสาวผู้เปิดบาร์เล็กๆในย่านเดียวกับครอบครัวซูซูกิก็พอเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่ที่สวยทันสมัยและมีความฝันอยากยกระดับชีวิตของตนเองซึ่งเข้ากับกระแสสังคมที่ผู้หญิงเริ่มมีบทบาทในที่สาธารณะมากขึ้นครับยังไงก็ตามนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ไม่ได้มีแต่เรื่องราวสดใสนะครับญี่ปุ่นต้องเผชิญกับบททดสอบจากธรรมชาติครั้งใหญ่เมื่อเกิดไต้ฝุ่นอิเซวังหรือไต้ฝุ่นหมายเลขสิบห้าปีโชวะสามสิบสี่พัดถล่มภาคกลางของประเทศในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ไต้ฝุ่นนี้มีความเร็วลมสูงถึงกว่า สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก่อให้เกิดคลื่นพายุซัดฝั่งอย่างรุนแรงในอ่าวอิเซะส่งผลให้เมืองท่าต่างๆโดยเฉพาะนาโกย่าได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลมีผู้เสียชีวิตราวกว่า ห้าพัน คนบ้านเรือนพังราบหลายหมื่นหลังและประชาชนกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนกลายเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัยในชั่วข้ามคืนผลกระทบของมหาวาตภัยครั้งนั้นสั่นสะเทือนความรู้สึกของคนทั้งชาติแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดเริ่มต้นให้รัฐบาลญี่ปุ่นจัดตั้งสภาจัดการภัยพิบัติแห่งชาติขึ้นเพื่อพัฒนามาตรการรับมือเหตุฉุกเฉินในอนาคตหลังจากผ่านเวลามาห้าปีภาพยนตร์อเวภาคสามพาผู้ชมมาสู่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นปีแห่งประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นอย่างแท้จริงในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโตเกียวเต็มไปด้วยความคึกคักของการเตรียมงานโอลิมปิกความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเมืองนั้นเห็นได้ชัดเลยครับทางด่วนยกระดับหลายสายสร้างเสร็จเชื่อมต่อทั่วเมืองระบบขนส่งมวลชนใหม่อย่างรถไฟโมโนเรลจากสนามบินฮาเนดะก็เปิดเดินรถเที่ยวแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศและที่สำคัญนะครับรถไฟชินคันเซ็นสายโตไคโดซึ่งเริ่มสร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เสร็จทันเวลาเปิดให้บริการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบสี่ พอดีก่อนพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกไม่ถึง สอง สัปดาห์ ช่วงเวลานั้นเองนะครับที่ชาวญี่ปุ่นได้สัมผัสกับนวัตกรรมการเดินทางความเร็วสูงเป็นครั้งแรก รถไฟหัวกระสุนที่แล่นด้วยความเร็ว สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำเวลาเพียง สี่ ชั่วโมงจากโตเกียวถึงโอซาก้า แสดงให้ทั่วโลกเห็นถึงศักยภาพด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ขณะเดียวกันนะครับ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนก็ยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดภายในเวลาไม่กี่ปี ในยุคปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างโทรทัศน์ ตู้เย็น และเครื่องซักผ้า ยังถือเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่มีไม่กี่บ้านที่จะมีพร้อมกันครบทุกชนิด แต่พอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เศรษฐกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ครอบครัวชั้นกลางส่วนใหญ่ มีทรัพย์ศักดิ์สิทธิ์ สาม อย่าง ประจำบ้านกันแทบทุกครัวเรือน กล่าวคือโทรทัศน์หนึ่งเครื่อง ตู้เย็นหนึ่งหลัง และเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่อง คนญี่ปุ่นเรียกเครื่องใช้ไฟฟ้า สาม ชนิดนี้ว่า สามสมบัติวิเศษ จนกล่าวได้ว่าประมาณร้อยละเก้าสิบของครอบครัวชาวญี่ปุ่น มีเครื่องใช้ สาม อย่างนี้ครบแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ สถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ได้เริ่มทดลองออกอากาศโทรทัศน์สี และพอถึงมหกรรมโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีการถ่ายทอดสดบางส่วนด้วยระบบสีในประเทศญี่ปุ่น แม้ว่าทีวีสียังคงมีราคาแพง
ของแพงอย่างนี้ก็ซื้อมาได้นะ ขอโทษทีนะคะรวยค่ะ ขอโทษค่ะ
แต่หลายบ้านก็ลงทุนซื้อเพื่อชมกีฬาโอลิมปิกอย่างเต็มอรรถรส ขณะเดียวกันนะครับ เทคโนโลยีดาวเทียมสื่อสารก็ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรก ในการแพร่ภาพมหกรรมกีฬาโตเกียวโอลิมปิกไปยังผู้ชมทั่วโลกแบบไม่มีเทปบันทึกล่วงหน้า โดยใช้ดาวเทียมซินคอม สาม ส่งสัญญาณข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปสหรัฐอเมริกาและต่อไปยังยุโรป ญี่ปุ่นจึงอวดโฉมความก้าวหน้าด้านการสื่อสารให้นานาชาติได้ประจักษ์ในโอกาสนี้ด้วย และแล้ววันที่คนทั้งชาติรอคอยก็มาถึงครับ สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนโตเกียวเกมครั้งที่ สิบแปด เริ่มต้นขึ้นณสนามกีฬาแห่งชาติ ท่ามกลางความตื่นเต้นของผู้ชมราว เจ็ดหมื่น คนในสนาม และชาวญี่ปุ่นอีกนับล้านที่ชมผ่านหน้าจอโทรทัศน์ พิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่ตราตรึงใจทุกคนครับ หนึ่งในภาพที่จะถูกเล่าขานไปตลอดก็คือฝูงบิน Blue Impulse ของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นจำนวน ห้า ลำ บินพ่นควันสีบนท้องฟ้าเป็นห่วงโอลิมปิก ห้า ห่วงไขว้กันเหนือกรุงโตเกียว เหตุการณ์นี้นะครับ ภาพยนตร์ Away หกสี่ ได้ถ่ายทอดอย่างซาบซึ้ง
นักบินเนี่ยเป็นนักบินชั้นเยี่ยมจากฐานทัพอากาศฮามามัตสึของกองกำลังป้องกันตนเอง
ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มเหนือหัว ทั้งสองครอบครัวจึงออกมารวมตัวกันที่หน้าบ้าน และต้องแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า พวกเขาได้เห็นห้วงท้องฟ้าสีครามถูกวาดด้วยวงแหวนโอลิมปิกหลากสีสดใส ห้าห่วงไขว้กันอย่างสมบูรณ์แบบ ภาพนั้นเสมือนการผสานกันอย่างลงตัวของศิลปะและเทคโนโลยีที่ส่งสารไปถึงหัวใจคนญี่ปุ่นทั่วประเทศว่า นับจากนี้ท้องฟ้าไม่มีขีดจำกัดสำหรับเราแล้ว เสียงโห่ร้องยินดีดังขึ้นพร้อมน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ คุณซูซูกิผู้เฒ่าที่ผ่านสงครามมาอย่างโชกโชน มองภาพตรงหน้าแล้วกล่าวอย่างสะเทือนอารมณ์ว่า
แถวนี้สิถูกไฟไหม้หมดตอนสงคราม ตอนนั้นเราไม่มีอะไรจะกินเลย แต่ดูเดี๋ยวนี้สิ ตึกรามบ้านช่องมากมาย โตเกียวทาวเวอร์ที่หนึ่งในโลกก็เกิดขึ้นที่นี่
อืม
ท้ายที่สุดก็มีโอลิมปิก
ใช่แล้ว
คำพูดนี้สะท้อนความรู้สึกของคนทั้งชาติได้เป็นอย่างดี เพียง สิบเก้า ปีหลังสงคราม ญี่ปุ่นก็สามารถกลับมายืนหยัดในสายตาชาวโลกอีกครั้ง ในฐานะชาติที่ทันสมัย สงบสุขและเปี่ยมด้วยความหวัง ตลอดช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในเดือนตุลาคม คนญี่ปุ่นทุกหมู่เหล่าต่างร่วมใจกันเชียร์นักกีฬาของตน และต้อนรับผู้มาเยือนจากต่างประเทศด้วยรอยยิ้ม โอลิมปิกครั้งนี้นอกจากจะเป็นครั้งแรกที่จัดในเอเชียแล้ว ยังมีเรื่องราวน่าประทับใจมากมาย เช่นญี่ปุ่นจัดให้โยชิโนริซาไก หนุ่มผู้ถือคบเพลิงวิ่งขึ้นไปจุดไฟบนกระถางคบเพลิง เขาเกิดวันเดียวกับวันที่ระเบิดปรมาณูลงที่ฮิโรชิมา เพื่อสื่อถึงการเกิดใหม่และสันติภาพหลังความโหดร้ายของสงครามนอกจากนี้กีฬายูโดและวอลเลย์บอลหญิง ซึ่งเป็นกีฬายอดนิยมของญี่ปุ่นก็ถูกบรรจุในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งแรก และทีมนักตบสาวญี่ปุ่นก็สามารถคว้าเหรียญทองไปครองได้อย่างสง่างาม สร้างความปลาบปลื้มแก่คนทั้งชาติอย่างท่วมท้น สิ่งเหล่านี้ล้วนตอกย้ำให้โลกเห็นถึงปาฏิหาริย์ญี่ปุ่น หนึ่งเก้าหกสี่ ที่ประเทศซึ่งเคยพ่ายแพ้สงครามอย่างย่อยยับ สามารถฟื้นฟูจนเข้มแข็ง และประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ในเวลาไม่นานเมื่อโตเกียวโอลิมปิกปิดฉากลงในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ญี่ปุ่นก็เข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มภาคภูมิ หลายคนมองว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เปรียบเสมือนหมุดหมายที่ญี่ปุ่นกล่าวอำลาความทรงจำอันขมขื่นของยุคหลังสงคราม และก้าวสู่ความทันสมัยเช่นเดียวกับมหาอำนาจตะวันตกอย่างแท้จริง ภาพยนตร์ Always Sunset on Third Street ปิดท้ายด้วยฉากเรียบง่ายแต่เปี่ยมความหมาย ครอบครัวซูซูกิและครอบครัวชางาวะ ยืนมองท้องฟ้ายามเย็นเหนือถนนซันโจเมะที่ตนรัก แสงอาทิตย์ยามตะวันตกดินส่องต้องโตเกียวทาวเวอร์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ไกลลิบเป็นภาพพระอาทิตย์ตกดินบนถนนสายที่สามสมชื่อเรื่อง ราวกับจะบอกว่ายุคสมัยหนึ่งได้ลาลับไป และวันพรุ่งนี้อรุณใหม่จะมาเยือน บทสรุปนี้ชวนให้ผู้ฟังนึกย้อนไปถึงเส้นทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ตั้งแต่ซากปรักหักพังหลังสงคราม สู่ยุคความหวังและความพยายามในปลายยุค ห้าสิบ จนประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กล่าวได้ว่า Always ทั้งสามภาคได้พาผู้ชมร่วมเดินทางข้ามเวลาไปสัมผัสชีวิตเล็กๆของผู้คนที่ทว่าเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ของชาติ และทำให้เราเข้าใจความฝันและแรงบันดาลใจในยุคโชวะได้อย่างลึกซึ้งและน่าประทับใจผ่านการเล่าเรื่องที่อบอุ่นใจไม่รู้ลืม